เสียงสายลมเหนือมหาสมุทรอันดามันดังแผ่วเบา ท่ามกลางห้วงน้ำลึก คือถิ่นที่อยู่ของราชานาคราชผู้บำเพ็ญเพียร พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา องค์นาคราชผู้ครองเวทแห่งพระศิวะ ปู่ฤาษีผู้ปกป้องศาสนา พระยาภุชงค์นาคราชทรงกำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพระอนุชาแห่งพญาอนันตนาคราช มีพระวรกายสีเทาเงินเศียรและปล่องนาภีสีแดงเพลิง สามารถแผ่พังเศียรได้ถึงเก้าเศียร พระองค์เป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะมหาเทพ ผู้คอยปกป้องและถวายบูชาในยามที่ทำสมาธิ ณ น่านน้ำในฝั่งทะเลอันดามัน คือดินแดนที่พระองค์ทรงพำนับเพื่อบำเพ็ญเพียรบารมี พระองค์เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก หลังสละราชสมบัติ พระองค์ทรงเข้าสมาธิบำเพ็ญตบะ เพื่อแผ่บารมีแห่งธรรมะและพระเวทสูงสุด จนได้รับสมัญญานามว่าปู่ฤาษีนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา พระองค์ทรงสำรวมจิตอยู่ในวิมานพรหม แต่ยังแผ่พลังลงมายังโลกแห่งนาคพรหมและโลกมนุษย์ ผู้คุ้มครองผู้ศรัทธาในธรรมและศิวะเวท พระองค์มีพระมเหสีคู่บารมีคือ นางพญานาคินีเทวีศรีปานตาลหรือแม่ย่าทองคำ ซึ่งเป็นนาคินีประจำองค์พระแม่อุมาเทวี พระมเหสีขององค์พระศิวะนั่นเอง พระนางมีสิริโฉมงดงามดังแสงจันทร์เหนือสมุทร ทั้งสองมีโอรสธิดารวม ยี่สิบสี่ พระองค์ ซึ่งล้วนเป็นหลักการได้รับพรแห่งฤทธิ์และเวทจากพระบิดาทั้งสิ้น แม้จะเป็นนาคผู้รับใช้พระศิวะมหาเทพ แต่พญาภุชงค์นาคราชทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง พระองค์ถวายตัวเป็นผู้พิทักษ์แห่งพระธรรม เชื่อกันว่าพระองค์เป็นพญานาคที่ทรงครองทรัพย์สมบัติมหาศาลไม่สามารถนับได้ จึงช่วยบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้ศรัทธา ในประเทศไทยจึงมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการบูชาท่าน หนึ่ง ลานพระอาทิตย์จังหวัดกระบี่ มีรูปปั้นพระองค์ท่านขนาดใหญ่หันออกทะเลอันดามัน สอง ลานปฏิบัติธรรมหม่อนกุเวนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นจุดศรัทธาของชาวพุทธและพราหมณ์ที่เดินทางมาสักการะ โดยเชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคผู้นี้ สำหรับผู้ศรัทธาแล้วยังเชื่ออีกว่าพญาภุชงค์นาคราชเป็นนาคประจำวันจันทร์ พญาภูชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา ปู่ฤาษีผู้ครองฤทธิ์ พระศิวะนาคาแห่งบารมี และเวทอันบริสุทธิ์ ศรัทธาที่คงอยู่เหนือทุกศาสนา ผมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ พุทธศิลป์ดินศิลา เว็บไซต์วิกิพีเดียสารานุกรมเสรี เว็บไซต์ไทยรัฐ ดอทคอม เว็บไซต์ทูภูมิปัญญา ขอบคุณครับ ระหว่างเล่า หากผมผิดพลาดประการใด ผมขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และไปตามต่อกับราชาพญานาคองค์ต่อไป ไปละครับ